พี่น้องที่เคารพสำบายดีบอ โอ้ย <laughs> ไปไหนก็อบอุ่นนะคะเนี่ย บางคนบอกว่าจำไม่ได้ทำไมผอม คือ ถ้าใครมีจอแบนนี่ช่วยไปซื้อจอปกติมาหน่อยค่ะ <laughs> นะคะทุกคนบอกทำไมผอมอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าพวกเราที่บ้านจะเป็นจอแบนกันหมดเลยนะคะ ก็ต้องไปปรับ คือตัวดิฉันเองเนี่ย อาจารย์ตุ้มอาจารย์หวานเนี่ยส่งเข้าประกวดอ๋อได้รางวัลแล้วเห็นไหม ก็ถ้าไปไหนเนี่ยนะคะคนก็จะเรียกว่าอาจารย์ตุ้ม นะคะเพราะอาจารย์ตุ้มเนี่ยจำง่ายนี่อะไรคะเนี่ย แล้วเวลาทำอย่างนี้แล้วจะมีใครทำอย่างนี้ไหม <laughs> เห็นไหมคนเรานะคะพอว่าเกิดมาเนี่ยเพื่อจะมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ พอจับ ลูกปิงปองปุ๊บทุกคนชี้นิ้วไปได้เบอร์หนึ่งจริงๆนะคะชี้ลงไปข้างล่างนะคะมีคนบางคนทำท่าอย่างนี้ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เพราะว่าเรามาแล้วนะคะคนบางคนเขาบอกว่า99วันทำได้จริง นะคะแต่วันนี้เขาเปลี่ยนไปอีกแล้วบอกว่า ถ้าเป็นรัฐบาลใหม่ถึงจะทำได้จริงนะคะ ได้รางวัลอีกแล้ว ต้องขอบคุณพี่น้องมากๆเลยนะคะอบอุ่นมากๆเลยนะคะดิฉันไปที่บุรีรัมย์มานะคะ พี่น้องที่บุรีรัมย์นี่น่าสงสารมากนะคะ ต้องกลับบ้านเนี่ยมาฟังปราศัยเนี่ย พี่น้องที่บุรีรัมย์เนี่ยต้องกลับบ้านตอน 5 โมงเย็น นะคะฟังปราศัยได้แค่ถึง 5 โมงเย็นเท่านั้นนะคะโดนทั้งระเบิดปิงปองนะคะโดนทั้งตะปูเรือใบค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องร้อยเอ็ดช่วยเป็นกำลังใจให้ที่บุรีรัมย์ได้ไหมคะ เราจะไปช่วยให้อิสรภาพกับพี่น้องให้เขาออกจากบ้านให้เขาพ้นจากซ่องโจรได้ไหมคะพี่น้อง เนี่ยค่ะชื่นใจนะคะเรา อยู่ในประเทศเดียวกันแต่บางพื้นที่เนี่ยกลับทำให้พี่น้องเราเนี่ยต้องอยู่อย่างหวาดผวานะคะแต่ขณะนี้เพื่อไทยมาแล้วนะคะเพื่อไทยก็จะทำให้ประเทศไทยนะคะได้รับมาตรฐานเดียว ไม่ให้เป็นสองมาตรฐานใช่ไหมคะ หลายคนบอกว่าถ้าเพื่อไทยมาแล้วประเทศจะมีความขัดแย้งอีกนะคะแต่ อันที่จริงเนี่ยความสงบสุขเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดจากความยุติธรรม ความเป็นธรรมนั่นเอง ถ้าบ้านไหนเมืองไหนไม่มีความเป็นธรรม นะคะ มันก็ไม่มีสิ่งที่เขาเรียกว่าความสงบสันติได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล ก็จะทำให้ประเทศนี้มีความเป็นธรรม มีมาตรฐานเดียว ขณะนั้นเนี่ยจะมีใครสักคนในประเทศไม่ต้องการความเป็นธรรม จะมีไหมคะพี่น้อง ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนได้รับความเป็นธรรม บ้านเมืองก็จะสู่ความสงบสุขนั่นเองนะคะสิ่งที่เป็น สิ่งที่เพื่อไทยนำเสนอในนโยบายนั้น เป็นนโยบายที่ทั่วโลกเขาให้การยอมรับ พี่น้องต้องไปบอกนะคะว่าใครมาบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยมาขายประชานิยมไม่จริง อาจารย์จาบอกว่าไม่จริง อาจารย์จาจบปริญญาเอกมาจากประเทศเยอรมัน ประเทศเยอรมันเขาอิจฉานโยบายของพรรคเพื่อไทยนะคะ แองเจล่าแมร์เคิลเนี่ยซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศเยอรมันเนี่ยเขาอยากจะได้30 บาทรักษาทุกโรคณวันนี้ทำไม่ได้แล้วนะคะทำไม่ได้อีกแล้วเขางงว่าคนไทยทำได้อย่างไร ไปบอกเลยว่าคนที่ไปจบปริญญาเอกที่สูงที่สุดเท่าที่ โลกนี้เนี่ยเขาจะให้การศึกษาได้ยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรียกว่าประชานิยมเขาเรียกว่าการให้โอกาสการให้นโยบายที่ถูกต้องเพื่อความเป็นธรรมกับคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันเราจะมีการศึกษาที่เท่าเทียมกันมากขึ้นเราจะมีระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและอีสานก็ถึงจะเขียวแบบนี้เราถึงพัฒนาได้ถ้าเรายังอยู่ในระบอบความคิดแบบเดิม ก็จะต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่อีสานจะเขียวนะคะก็จะเป็นไปไม่ได้ที่ภาคใต้จะมีความสงบสุขจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะพ้นจากความยากจนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยความหวังมาแล้วนะคะ เราช่วยการสนับสนุนคุณยิ่งลักษณ์นะคะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแปลว่าสิ่งที่เยี่ยมยอดที่สุดมันซึ่งตรงกับนิ้วนี้ตอนนี้เรากำลังมาแล้วนะคะคุณยิ่งลักษณ์จะนำนะคะชัยชนะมาให้พวกคนไทยทุกคนนะคะให้เป็นผู้นำในระดับภูมิภาคเอเชียเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นดิฉันยืนยันนะคะว่านโยบายนะคะสิ่งที่ท่านทักษิณเนี่ยได้รวบรวมมาจากประชาชนเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ว่าประชาชนเป็นคนบอกท่านนายกทักษิณช่วยคิดคุณยิ่งลักษณ์ช่วยทำ และในที่สุดเราก็คือตัวแทนและเราคือโนมินีของประชาชนที่แท้จริงใช่ไหมคะ สุดท้ายก็คือทำเพื่อประชาชนนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครนะคะจะมากล่าวหาอะไรนะคะอย่างเลื่อนลอยไม่ได้แล้วเราจะตอบแทนนะคะด้วยหลักวิชาการระดับโลกซึ่ง คนบางคนก็ไม่สามารถจะอธิบายได้พูดได้แต่นิติรัฐนิติธรรมแต่ปราศจากความเป็นคน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดนะคะในสิ่งที่เป็นหลักการที่ถูกต้องและปฏิบัติจริงได้สิ่งที่เป็นหลักการที่ถูกต้องและการปฏิบัติจริงได้เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เขาทำมาได้ตั้งนานแล้วนะคะไม่ใช่มาฝึกงานในรัฐสภาแล้วก็มาบอกว่าเดี๋ยวมาเป็นรัฐบาลใหม่แล้วถึงจะทำได้จริงอย่างเงี้ยนะคะ คุณยิ่งลักษณ์เขาทำได้จริงมาก่อนใครๆอีกแล้วนะในพรรคที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เอาละค่ะวันนี้ก็มาทักทายพี่น้องนะคะต้องทดสอบหน่อยว่านโยบายเนี่ย โดนใจบ้างหรือเปล่านะคะ นโยบายไหนโดนใจที่สุดคะ ฮะ ฮะ <laughs> ถูกทุกข้อข้อกอ <laughs> ข้อกอ นโยบาย อะไรคะ30 บาทรักษาทุกโรคข้อขอ นะคะนโยบายพักหนี้ นะคะให้ได้หายใจหายคอทุกวันนี้ประเทศชาติจะแย่แล้วจะไม่มีอากาศหายใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งก็ต้องพักให้พวกเราหายใจหายคอก่อน มีอะไรอีก มีพี่น้องพูดมากเหลือเกินในเรื่องนโยบายยาเสพติดเราจะแก้ไขให้ได้ภายในกี่ปีคะพี่น้อง1 ปีแก้ไขปัญหาความยากจนได้ภายใน <laughs> อ้าว ใจร้อนจังเลยนะคะ4 ปีนะคะอันนี้ไม่เกินจริงจริงๆนะคะ4 ปีจะแก้ไขปัญหาความยากจนได้นะคะ ท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านหัวสมองเนี่ยคิดเป็นเขาเรียกว่ารถไฟชินคันเซ็นน่ะคือรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกท่านก็มองทุกอย่างเป็นระบบโลจิสติกหมดเลยนะคะตั้งแต่ชีวิต พ่อแม่ลูกนะคะตั้งแต่ ระบบใหญ่นะคะทั่วประเทศจนกระทั่งไปสู่ระบบเมืองท่านก็มองว่าถ้าเป็นพ่อเป็นแม่นะคะมีอาชีพอะไรท่านก็ช่วยให้เข้าไปสู่แหล่งทุนให้ได้ ลูก ถ้าพ่อแม่ไม่ว่างก็มีหน่วยดูแลลูกใน หมู่บ้าน แล้วก็จะมีระบบที่จะทำให้มีกองทุน กู้ยืมเพื่อการศึกษาและตั้งตัวได้ หลักการก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงกองทุนเพื่อหาโอกาสได้พัฒนานะคะศักยภาพของตนเองและครอบครัวอย่างเท่าเทียมนั่นเอง แนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่ถูกต้องตามหลักวิชาการทั้งหมด จนกระทั่งมาปฏิบัติได้และมาเป็นรูปธรรมณวันนี้คนเขาถึงอิจฉาไงคะมาพูดบอกว่าเราเป็นนโยบายที่อะไรคะประชานิยมพี่น้องสวนกลับไปเลยนะคะว่าเยอรมันก็ทำแบบนี้เยอรมันก็ทำแบบนี้คนเรียนฟรีหมดเลยทั้งประเทศรักษาพยาบาลก็ฟรีหมดแต่ตอนนั้นน่ะภาษีเขาจะต้องเก็บเนี่ยครึ่งหนึ่งของรายได้ของทุกคนเราทำไม่ได้เราไม่ขายฝันแบบจอมปลอมก็คือว่าเราเอาคิด บัญชีจริงๆขึ้นมาดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นายกทักษิณช่วยรวบรวมและช่วยกันคำนวณมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นจริงได้ อย่างที่พี่น้องจดจำได้นะคะว่ามีนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องต่างๆเนี่ยทำได้จริงพี่น้องเชื่อไหมคะว่าทำได้จริง เราเชื่อไหมคะว่าคนบางคนเขากลับมาเป็นรัฐบาลเขาจะทำได้ทันที นั่นแหละค่ะนี่แหละ ดิฉันเนี่ยเป็นในฐานะเป็นอาจารย์เนี่ยนะคะนั่งตรวจข้อสอบเด็กอยู่ในขณะที่เปิด คอมพิวเตอร์เห็น มีการแถลงนโยบายจากนายกใหม่ ปรากฏว่าลอกทุกคำทุกตัวอักษรโดยไม่สลับนะคะข้างหน้าข้างหลังโอ้โหจนดิฉันรู้เลยว่าจะต่อไปจะพูดคำว่าอะไรสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรจนไม่ไหวแล้วนะคะครูในโรงเรียนเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะหยิบไม้เรียวไปหวดก้นในรัฐสภาจริงๆเลยพี่น้องจะช่วยให้สมหวังได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยวันนี้มานะคะเป็นสสบัญชีรายชื่อในอันดับ56นะคะอาจารย์ตุ้มอาจารย์หวานส่งเข้าประกวดพี่น้องห้ามใจอ่อนให้กับพรรคอื่นเด็ดขาดไม่อย่างนั้นอาจารย์จานเนี่ยไม่สามารถหยิบไม้เรียวเข้าไปหวดเด็กในสภาได้นะคะ <laughs> เอาละค่ะเราหวังว่าเราจะกวาดได้ทั้งหมดทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดจะทำได้ไหมคะ ขอทั้งคนทั้งพรรคได้ไหมคะ เลือกเบอร์อะไรคะเบอร์หนึ่งเอาละกลับบ้านไปวันนี้นะคะกางกระดาษซ้อมเลยตีตาราง3แถวนะคะแล้วก็ตีตารางแถวแรก กาเรียกเขียนเบอร์หนึ่งพรรคเพื่อไทยแล้วก็กาหัดกากบาทเบอร์ข้างล่างเป็นอะไรช่างมัน <laughs> เอาล่ะถ้าเกิดใครไม่แม่นเรื่องแผ่นเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่กล่องบนสุดนะคะ เอาละค่ะก็มาทักทายพี่น้องนะคะให้กำลังใจกันไปได้กำลังใจล้นหลามอบอุ่นจริงๆนะคะเห็นลุกขึ้นมาเต้นก็เต้นกันอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะนะคะเขาไม่อนุญาตให้ออกมาได้นะคะ แต่ว่าก็เต้นกันอยู่นะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับท่านที่ลงสมัครนะคะในจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านขอให้ท่านสมปรารถนาแล้วพี่น้องนะคะก็จะนำพานะคะคนที่มีคุณภาพเข้าไปสู่รัฐสภาเข้าไปแก้กฎหมายและทำได้จริงอย่างพรรคเพื่อไทยเบอร์ เลือกทั้งคนทั้ง เบอร์ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่น้องเดี๋ยวทักทายเท่านี้ก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวดๆดังๆยาวๆขอบคุณท่านอาจารย์จ๋าครับพี่น้องครับ นี่คือนักวิชาการครับเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์สส เขตครับ ครับ